สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้กันนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่าฟังนิทานเพลินๆไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณบ้าง เด็กถือดาบ คนที่คุณมาถามถึงค่อนข้างเป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณค่อนข้างมาก เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมาก เป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง และในตอนนี้จ๋ามองเห็นความอยากเอาชนะในตัวของเขา เขาอยากเอาชนะคุณ ตอนนี้คุณอาจกำลังอยู่ในจุดที่ท้าทายระบบ หรือคุณอาจจะมีพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่ามีแรงกระตุ้น ทำให้เขาอยากเอาชนะคุณ ไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็ตาม คนคนนี้เริ่มมีแรงจูงใจที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อเอาชนะใจคุณหรือเอาชนะคุณ เด็กถือไม้เท้าค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าคนที่คุณมาถามถึงเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณค่อนข้างมาก อายุน้อยความคิดก็เด็ก ทัศนคติก็ค่อนข้างแคบ เพราะเขายังมีโลกที่ไม่กว้างไกลมากเท่ากับคุณ เขากำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ เพราะคุณอาจจะนิ่ง คุณอาจจะหาย คุณอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกับเขาอีกแล้ว ดังนั้นในตอนนี้การที่คุณเป็นแบบนี้มันท้าทายระบบมาก มันท้าทายให้เขาอยากเอาชนะคุณ มันท้าทายให้เขาอยากพยายามหาวิธีที่จะติดต่อคุณมา เขาอยากรู้ว่าถ้าหากเขาหาทางติดต่อคุณมาได้ คุณจะยอมพูดจะยอมคุยกับเขาไหม คุณจะปฏิเสธที่จะไม่คุยกับเขาได้ตลอดรอดฝั่งไหม ตอนนี้เด็กคนนี้ค่อนข้างมีแรงกระตุ้นจากคุณค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไนท์ถือดาบ และจ๋ามองว่าไม่ว่าคุณจะปฏิเสธเขายังไง ไม่ว่าคุณจะต่อต้านเขาแค่ไหน เขาไม่ยอมหยุด เขาจะค่อยๆ up level ในการกระทำ up level ในการเอาชนะใจคุณไปเรื่อยๆ เริ่มจากแค่อยากเอาชนะคุณ จนสุดท้ายถ้าหากคุณยังนิ่งเฉย คุณยังไม่เป็นคนเดิมในแบบที่เขาเคยรู้จัก คนคนนี้จะเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นเอาชนะใจคุณ เพราะเขารู้สึกชอบความท้าทาย คนคนนี้ไม่ชอบคนที่ยอมเขา คนคนนี้ไม่ชอบคนที่อะไรก็ได้ เขาชอบคนที่พยศ เขาชอบคนที่ต่อต้าน ชอบคนที่เป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นถ้าหากคุณอยากให้คนคนนี้มาสนใจคุณหรือกลับมาเห็นคุณอยู่ในสายตาอีกครั้ง คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เป็นคนที่ไม่ยอมเขาอีกต่อไป เป็นคนที่ไม่ใช่อะไรก็ได้ คุณต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่ยอมใครในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ และไม่ยอมใครเพียงเพื่อให้คนคนนั้นมารักคุณ คุณต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณได้ The Sun และสาเหตุหนึ่งที่คนคนนี้พยายามอยากกลับมาเอาชนะคุณหรืออยากชนะใจคุณนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณคือคนที่อบอุ่น คุณคือคนที่มีความจริงใจ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาโดยเพื่อเห็นเขาเป็นคนที่ดีขึ้น หลายๆอย่างที่คุณทำให้เขา ถ้าหากเขาทำตามที่คุณบอกหรือทำในสิ่งที่คุณเสนอแนะไป คนที่ได้รับผลประโยชน์มันไม่ใช่คุณนะคะ มันคือตัวเขาล้วนๆ ดังนั้นสิ่งนี้มันเลยทำให้เขารู้ตัวดีว่า ถ้าหากเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากมีอนาคตที่สดใส เขาต้องมีคุณอยู่ข้างๆเท่านั้น ดังนั้นที่ผ่านมาความใจดีของคุณ การที่คุณทำอะไรให้กับเขาโดยที่ไม่เคยหวังผลประโยชน์ตอบแทน มันอาจจะทำให้เขาเผลอไผลทำอะไรตามใจตัวเองจนละเลยความรู้สึกของคุณได้ แต่พอพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนแปลงไป หรือคุณกลับมาทำตัวเป็นคนในแบบที่พี่ไพ่บอกไปเมื่อกี้ คนคนนี้จะต้องพยายามกลับมารักษาคุณเอาไว้ในชีวิต เพราะคุณคือคนเดียวที่จะทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ชีวิตไปได้ไกลขึ้น และมีอนาคตที่สดใสขึ้น และการมีคุณอยู่ข้างๆ มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัย อบอุ่น คุณเหมือนบ้าน เหมือน safe zone เหมือนคนที่เขาสามารถทิ้งกายเอนลงนอนได้โดยที่ไม่ต้องกังวลภาพพจน์ หรือไม่ต้องห่วงภาพพจน์ของตัวเอง เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เวลาที่อยู่กับคุณนะคะ หนึ่งเหรียญ และการกลับมาเอาชนะใจคุณในครั้งนี้ คนคนนี้ตั้งใจมากนะคะว่าเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่กับคุณให้ได้ แล้วการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณในครั้งนี้มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความชัดเจนมากขึ้น ความชัดเจนในสถานะ ความชัดเจนในความรู้สึก ความชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณจะได้รับความชัดเจนและได้เริ่มต้นใหม่กับเขาอย่างชัดเจนอีกครั้ง ถ้าหากคุณยังอยากกลับไปในความสัมพันธ์นี้ แต่จ๋าบอกได้เลยว่าคนคนนี้จะไม่ยอมแพ้ เพราะเขาอยากเอาชนะคุณ อยากเอาชนะใจคุณ และคุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขา ดังนั้นเขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้ง แล้วการเริ่มต้นครั้งนี้เขาจะผูกมัดคุณให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เขาจะผูกมัดคุณทุกวิธีทาง ทุกวิถีทาง ที่จะทำให้คุณดิ้นไม่หลุด ที่จะทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณหนีจากเขาไม่ได้ ไม่ว่าจะได้ด้วยเล่ห์หรือด้วยกลก็ตาม ระวังเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยนะคะ ถ้าหากคุณยังไม่พร้อมหรือยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กัน คนคนนี้พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเหนี่ยวรั้งให้คุณอยู่ แม้กระทั่ง มีความสัมพันธ์กับคุณเพื่อทำให้คุณไม่ยอมหายไปไหนจากเขา เก้าเหรียญ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตของเขาจริงๆ แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เคยพูด ไม่เคยทำให้คุณรู้สึก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ หลายๆครั้งที่เขากลับมา หลายๆครั้งที่เอาเขาเอาแต่ใจตัวเอง นั่นเป็นเพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่อยู่ตรงนี้เพื่อเขาเสมอ ดังนั้นในการที่เขากลับมาและไม่ยอมสูญเสียคุณ เขาก็จะเป็นการแสดงออกว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าจริงๆในชีวิตของเขา แต่เขาจะกลับมาและเปลี่ยนแปลงแล้วทำทุกอย่างให้คุณตามที่ไพ่บอกก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่รักตัวเองมากพอ ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความต้องการของตัวเองและไม่ยอมเขาอีกต่อไป ไม่อ่อนให้เขาไม่อะไรก็ได้อีกต่อไปแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เดท ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณมาถามถึงมันจบลงไปแล้ว จบลงไปแล้วแบบบริบูรณ์ มันถึงค่อนข้างชัดเจนว่าเขาถึงอยากกลับมาเอาชนะคุณ เอาชนะใจคุณ และอยากกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณ และจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณยอมพูดคุยกับเขา ดังนั้นความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะมองว่ามันจบ แต่เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมให้คุณจบ เพราะคุณเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่เขามองว่าคือ safe zone ของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปเด็ดขาด The High Priestess แต่ว่าบางครั้งการที่ เขากลับมาในครั้งนี้ต่อให้เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณ แต่เขาก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่า อะไรถึงทำให้คุณได้ถอยออกไปจากชีวิตของเขาแบบไม่มีเยื่อใยแบบนี้ ดังนั้นถ้าหากคุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยาวนาน คุณต้องกล้าพูดในความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้ตอนที่คุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์เดียวกัน คุณต้องพูดทุกอย่างว่าคุณรู้สึกยังไงในตอนนั้น คุณไม่ชอบอะไรหรือคุณไม่พอใจในเรื่องอะไร เพราะบางครั้งถ้าคุณไม่พูดคนคนนี้ไม่รู้นะคะ บางทีอาจจะเขาเป็นคนเก่ง แต่บางทีก็ทำตัวเหมือนไม่เข้าใจความรู้สึกคนอื่น ดังนั้นถ้าหากคุณอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้จริงๆในกรณีที่คุณอยากกลับไป คุณต้องพูดทุกอย่างให้เขารู้ว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงในวันนั้น ความรู้สึกของคุณมันเป็นยังไง คุณถึงได้ถอยออกมาได้ขนาดนี้ แต่ต่อให้คุณไม่อยากกลับไป แต่ถ้าหากเขาติดต่อคุณมาจนคุณรู้สึกว่ารำคาญ คุณอาจจะต้องยอมพูดสิ่งที่คุณรู้สึกทั้งหมดที่อยู่ในใจให้เขาฟัง เพื่อให้เขาเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่อยากกลับไปในความสัมพันธ์นี้อีก คนบางคนถ้าคุณไม่พูดเขาไม่รู้ตัว คนบางคนถ้าคุณไม่ไม่เปิดทางให้กับเขา เขาไม่มีทางเห็นพฤติกรรมของตัวเองอย่างแน่นอน ดังนั้นคุณต้องทำให้เขากระจ่างในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไนท์ถือเหรียญ ตอนนี้เขากำลังเตรียมพร้อมที่จะเดินทางมาหาคุณ เตรียมพร้อมที่จะติดต่อคุณมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นภายในวันที่ สิบสอง นี้หรือภายในหนึ่งสัปดาห์ แต่ไม่เกินหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ ช้าที่สุดคือเดือนพฤศจิกายน คนคนนี้จะเดินทางติดต่อมาหาคุณ แต่จ๋ามองว่าภายในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนับจากนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาแบบรัวๆไม่ว่าคุณจะตอบหรือไม่ตอบก็ตาม เขาจะพยายามกระตุ้นความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดเวลาภายในระยะหนึ่งเดือนนี้ หลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วไม่เกินเดือนเดือนพฤศจิกายน คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอย่างเต็มรูปแบบ อยู่ที่คุณจะตัดสินใจไปต่อหรือไม่ไปต่อ แต่ขอให้คุณพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาให้หมด เพื่อที่คุณจะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจ และเขาคนนั้นก็จะได้ตื่นรู้จะได้เห็นพฤติกรรมของตัวเองที่ทำกับคนอื่นด้วยนะคะ ราชาถือไม้เท้า เขาคนนี้จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้พูดคุยกับคุณ เพื่อให้ได้ให้คุณรับฟังคำพูดหรือความรู้สึกของเขา เขาจะทำทุกอย่างไม่ว่าจะทำแอคเคาท์ใหม่ ไม่ว่าจะการมาดักเจอคุณหรือขอให้เพื่อนคุณหรือเพื่อนของเขาช่วยเป็นตัวกลางในการติดต่อสื่อสารให้ ดังนั้นคนคนนี้ พร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจรจากับคุณ เพราะเขาเชื่อว่าถ้าหากคุณได้ฟังเขาพูด ได้ฟังความรู้สึกของเขา และได้ฟังสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำให้คุณหลังจากนี้ คุณจะต้องใจอ่อนและยอมกลับมาอีกครั้ง ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ และนี่คือสิ่งที่เป็นความรู้สึกของเขาในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎ พิจิก คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ถ้าหากใครคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณน้อมรับคำทำนายกลับไปและรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ